โอ้ย หนักก็หนัก สูงก็สูง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวลามันจะได้ตังค์เนี่ยมันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนักอ่ะ โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ย
โหพี่ฝ้ายไม่น่ารีบกลับเลยอ่ะกำลังอยู่ด้วยกันสนุกสนุกอยู่เลย
เอ้าพี่เขาก็ต้องรีบกลับดิพี่เขาอ่ะมีเรียนเห็นโรงเรียนพี่เขาอ่ะใกล้เปิดแล้ว
อืมใช่ กำลังสนุกเลย
อืม เฮ้ยเฮ้ย นั่นแม่นี่แม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อแม่จากกระท้อนนี่สงสัยอะสั่งว่าเรากินมั้ง
ก็เห็นช่วงหน้ากระท้อนขึ้นเต็มเลยอ่ะป้าไปดูแม่กัน
เออ ไปดิ
ปะ
โอ้ยหนักนี่วะโอ้ย โอ้ย
แม่สั่งกระท้อนให้เรากินเหรอ
โอ้แม่ใจดีอ่ะ
ใจดงใจดีอะไรจะไปขาย แต่ตอนที่แรกอะนะแม่ก็กะว่าแม่จะเก็บไว้ให้พวกเรากินนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมีคนมาขอซื้อแม่ก็ว่าแม่เอาไปขายก่อนดีกว่าปีหน้าพวกเราค่อยกินละกัน
โห
แม่
แม่รอกี่ปีหน้าเลยเหรอ
เออค่อยกินปีหน้าปีเนี้ยแม่เอาไปขายก่อนแล้วช่วงเนี้ยโควิดด้วยอะไรที่เป็นเงินน่ะก็ต้องเอาไว้ก่อน
สมแหละที่เป็นแม่เราอ่ะ
สุดจัดอะ
เออก็งี้แหละแม่ยุคโควิดอะไรที่ทำเป็นเงินเป็นทองได้อะก็ต้องทำไว้ก่อนแล้วยืนเฉยกันทำไมเนี่ยเอากระแป๋งมาช่วยแม่เก็บสิจะได้เอาใส่ถุงไปขายเขาไม่ยืนเฉยกันอยู่นั่นแหละโอ้เสียเวลาหมด แล้วเดี๋ยวชิวมาช่วยแม่สอยนะโอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยมันหนักโอ้ยโอ้ย
กินก็ไม่ได้กินยังต้องมาช่วยอีก
โอ้ย
เดี๋ยวพี่จะช่วยแม่เอง
โอ้ย
โอเคงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊ไปกระแป๋งแล้วเดี๋ยวหนูอ่ะเก็บลูกกระท้อนโอเคไหมอ่ะเจ๊ฝากเก็บด้วย
โอ้ย โอ้ย
มาแม่
เร็วๆชิวลุงนู้นน่ะลุงนู้นน่ะโอ้ย
ช่วยเอง โอ้โห หนักอะเนี่ย
มันหนักนะเนี่ยหนักดิ
นี่ใส่แล้ว แม่เอาซุปเปอร์แขนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ เมื่อยไปหมดเลยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไอ้ค่ากระท้อนเนี่ยมันจะคุ้มกับค่ายานวดแมวก็ไม่รู้เนี่ย แต่เก้านะ ได้ตังค์อ่ะ
โหก็เยอะอยู่นะแม่
คงขายได้หลายบาทเลยนะ
เออ เออ แล้วหิวกันหรือยังอ่ะ
หิวดิแม่
หิวดิแม่ เนี่ยช่วยแม่เอ๋วท้อนอ่ะเมื่อยตายแล้วเนี่ยหิว
<laughs> เรื่องกินนี่อย่างไวอะนะ เออแล้วจะกินอะไรกันอะ
กินอะไรกันดีอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่ตอนนี้หนูหิวอ่ะ
เออหิวเหมือนกัน
เอองั้นแม่ทำอะไรก็ได้เพราะว่าแม่ทำอะไรก็อร่อยหมดแหละ
กินอะไรเหรอเอางี้ละกันเดี๋ยวแม่ไปดูให้ว่าในตู้เย็นมีอะไรเหลือ เดี๋ยวแม่จัดให้ ไหนไหนไหนดูสิมีอะไรบ้าง ไส้กรอก หูยเกือบหมดอายุแล้วว่ะ หมูสับ เนย อ๋อรู้แล้วจะทำอะไรดี อย่างนี้ต้องไปซื้อขนมปังรับรองเมนูนี้เด็ด อ๋อ นี่ไงขนมปังฮอทดอก5 ชิ้น 33 บาท โห มื้อนี้โคตรถูกอะ เมนูนี้รับรองเด็กๆชอบแน่บอกแล้วว่าแม่จัดให้
Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant I ain't gon' fire on. Catch a fade, you I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a reconcile bonds. Ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to do with who you know.
หอมเนย
Keeping it true to form, turn L's into a milli though. But they already knew that those farewell to your opinions know that he is so. Uh-huh. This is all me, ain't got much to do with who you know. Yeah, keeping it true to form, but they already knew that though. Here we go.
I'ma show you who I am. I am unbreakable. I'm a big gun, but still, watch me escape it all.
The world is in my hands, I am unbreakable. I'ma show you who I am.
All that debate and cease and take seats. I hate to be the one say I ain't keep a hunt. Dread you changing me.
เออเออ เออนี่ต่อยเออต่อยต่อยเออเออ เนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว เออทุกคนทุกคนเงียบๆก่อน เฮ้ย กลิ่นอะไรอ่ะหอมๆอ่ะ
เฮ้ยแม่ทำอะไรอ่ะ
ไปดูกันไหม
ดูไหมเออเดี๋ยวดิ
โอ้โหโคตรหอมนะ
หอมอ่ะ
หอม
โอ้โหโคตรหอมเนี่ย
Be an understatement just to say that. This is all me, ain't got much to do with who you know. Yeah, keep it true to form, but they already knew that though, so here we go.
I'ma show you who I am, I am unbreakable. I don't think you understand. Watch me escape it all. The world is in my hands, I am unbreakable. I'ma show you who I am.
Yeah, they don't know their own strength. To go to length to show them all that's why we came with no restraint.
กลิ่นโคตรหอม อ่ะ
Anywhere we go, it's over with.
เดี๋ยวไปลองกินข้างนอก
We pull the boulder out the bottom molder, they just
กันปะ
หอม เกินอ่ะ
know that we are
หิวแล้วเนี่ย
ไปปะ
got it on autopilot, automatic, talk louder than all your bias. We on top. Give you my word, you hold them by it, hold the rides, letting the army that's behind them remind them that I am.
เรียบร้อย
เจ๊ว่าแม่อะจะทำอะไรให้เรากินอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่ว่ากลิ่นอ่ะหอมมากเลยเนาะ
เออใช่โคตรหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงแม่มาแล้ว
มาแล้วเด็
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กๆเมนูที่รอคอย
โอ้โห
ที่สุดติ่งกระดิ่งแมวมาแล้วแทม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 ฮอทดอกชีส หนึ่งเดียวในโลกฝีมือแม่เองลองกินลองกินนี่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 
พี่ขอชิ้นนี้แล้วกัน
นี่แหละ
แม่คิดว่าวันเนี้ย
ร้อนๆเลยอ่ะ
อุ้ยร้อนอ่ะ
พวกหนูคงจะถูกใจ
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมมากอ่ะ
อืม
อืม
เป็นไง ฝีมือแม่ แม่บอกแล้วแม่จัดให้
อร่อยอ่ะ
แม่แล้วมีเมนูอื่นอีกไหมอ่ะ
มีสิลูกเนี่ยนะแม่ไม่อยากจะบอกว่าไอ้หมูผัดซอสเนี่ยนะมันยังเหลืออยู่เลยเราสามารถไปซื้อสปาเกตตี้มาใส่ได้อีกแถมหรือไม่ถ้าเราไม่ใช่สปาเกตตี้เราก็หุงข้าวแล้วเราก็กินคลุกกับข้าวโอ้โหแม่จะบอกให้นะว่ามื้อเนี้ยโคตรถูกเพราะอะไรรู้ไหมไส้กรอกมันเหลือจากครั้งที่แล้วหมูก็ยังมีอยู่ในตู้เย็นซอสก็มีชีสก็มีเนยก็มีแม่แค่ไปซื้อขนมปังฮอทดอกเองอะ30 กว่าบ บาท มื้อนี้กิน30 กว่าบาท ถูกโคตรถูกสุดๆเลยลูก โอ้ย
แม่ถูกแถมอร่อยด้วยนะเนี่ย
ใช่
แน่นอนแน่นอน
คุ้มมากเลยอ่ะแม่ทำได้ตั้งหลายเมนูอ่ะ
ใช่ แถมหมูยังเหลืออีกอ่ะโหแม่นะ คำนวณมาแล้ว กิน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 